ด้านการแสดงวันนี้ครับ ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับ ต่อเท่าไหร่เขาบอกมานะขอให้ต่อเงินต่อทองครับนะให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นครับนะพี่น้องวงการสิงโต นะครับช่วยกันตรงนี้ครับนะผู้ใหญ่ใจดีครับ อ้าวทางด้านกองยาวกินข้าวหรือยัง <laughs> หิวแล้วกินก๋วยเตี๋ยวได้อร่อยอร่อยครับต่อตัวด้านบนครับ ตัวสองตัวโอ้โหด้านบนสามตัว ขยับเรื่อยๆครับมา อ่า โอ้โหขอเสียงตบมือครับมาเหยียบหัวสามตัวครับ ภาพสวยๆครับ ฝีไม้ลายมือครับระดับประเทศครับ แต่ขอเสียงตบมือให้กับลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับนี่ครับ เป็นขวัญกำลังใจครับวันนี้ต่อเงินต่อทองครับให้พี่ชายใจดีครับทางด้านคุณตุ้มวัดกัลยา